3 4จับจับจับ
นั่งที่ร่มได้เลยค่ะเดี๋ยวฟังกติกาเราก่อน
นั่ง
อันนี้จะเน้นในภาวะความเป็นผู้นำแล้วก็ความสามัคคีอย่างนี้นะคะ ก็คือทุกคนจะต้องปิดตามีคนสุดท้าย เราจะมีอุปกรณ์ให้ก็คืออันนี้ แบ่งเป็นจาก15 16 คนใช่ไหมคะ แบ่งเป็น2ทีม แล้วก็ให้8 คน คนที่ปิดตาบอกก็ได้ค่ะถ้าเห็น เอางี้ หนูลืมบอกไปว่า แต่ไอ้ที่บอกอ่ะ ห้ามพูดนะ ทำไงก็ได้แต่ห้ามพูดห้ามส่งเสียง ถ้าเกิดได้ยินเสียงทีนึงก็หักคะแนนทีนึงนะ เพราะว่าที่เขาสั่งมา
นี่เข้าใจได้ยังไงฟังไม่งง
เช็ค
ห้ามเดินจะถีบหรือว่า ปิดเลยนะเนี่ย
เอายังอ่ะ
โอเค
ยัง
นะครับ
ตามคนข้างหลัง
แต่เกมแบบนี้ผมว่าต้องเดินถอยหลังมันจะหาลูกโป่งได้ง่ายเพราะคนบังคับอยู่ข้างหลัง
จริง
ต้องถอยไปเรื่อยๆพอถึงพอเรารู้ลูกโป่งเนี่ย
ทำไมไม่ให้ คนปิดตาต้องอยู่ไอ้คนลืมตาต้องอยู่ไหนเสียงอ่ะ
เดี๋ยว สองทีมนี่ที่เดียวกันเหรอครับ
ค่ะที่เดียวกัน
เอาแล้วมันจะทิ่มกันไหมคะ
ก็ไม่
ทางไหน
ขอกันเจ็บเลย โอ๊ยไม่ใช่
เขาผูกไว้ทางนู้น
เฮ้ย แล้วชี้มือถูกได้ไงวะ
อ้าวก็โห กินลูกโป่งมาทีแรก มั่วเนี่ย
ใครบอกซ้ายขวาเปล่าอ่ะ
เอ้าชนแล้ว จบลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ครับ
โอเคหมดแล้วพอแล้วเดี๋ยวลูกโป่งหนูแต่งหมด
อ๋อลูกเดียวเหรอครับ
ลูกเดียวค่ะ
ปล่อยครั้งเดียวปล่อยครั้งเดียวปล่อยครั้งเดียวข้างเดียวปล่อยครั้งเดียว ปล่อย รับ
มีเวลาอีก5 นาทีนะครับ5 นาที
เราจะปล่อยรับล่างรับล่างง่ายกว่า รับล่างนะรับล่างนะไม่ต้องแคบกว่านี้นิดนึงได้สิ
คือทำพิธีไหนได้ไหม
โอมโอมโอม
เฮ้ย กลับไปเริ่ม
ลูกโป่งเราต้องเริ่มใหม่
ให้โอกาสไปต่อ2ลูกแล้วกันนะครับ ต่อ2ลูกแล้วกัน
ที่เอาข้อข้างบน
ได้คุณไปแล้ว20 คะแนน
ลูกก่อน ทำไมมันไกลจัง
3 นาที เจ๋ง
โอเค
เราเริ่ม3:20
ช่วยประคองได้ ไม่ได้ ได้ครับเขาไม่ให้ห้ามกด อาจารย์
พอดีสตาร์ทใหม่สตาร์ทใหม่ นักดนตรี
ยาก
เอากี่เป็นลูกดีกว่า
ลูกเดียวมันง่ายเลยนะ
เดียวแน่นอนกว่า
ห้าลูก
สอง
เนี่ยไหมตัวอย่างว่อง
สีขาวสี
รหัสเราสีนะ
เดี๋ยวเราลองดีไซน์วิธี
จริงๆแล้วก็ใช้คีบนะฮะ
ที่นี่ดีนะครับอากาศเย็นในเหงื่อแตก
เราเรียน
ทะเลครับร้อนเลยครับ
เอามาย้อน
มีที่นึงยังไม่เสร็จเลย
ตก
หนึ่งมีใครถ่ายปะ
ไป เอาวิ่งเร็ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ส่งมาเลยค่ะ
ไป เดินไปที่ไปเอา
เอาไป
ไปส่งต่อไป
โอ้โหรู้งานมากสุดยอด รู้งานมาก
อดีตเคยปูไม้ล้อแทรกเตอร์เก่า
เหยียบพื้นนะปูอีกทีไหมคะ
ถึงแล้วใช่ไหมครับ
แค่นี้ยัง
ได้
อย่างนั้น
ซ้อมเลยซ้อมเลย
ซ้อมก่อนนะ
ตามเพิ่ง4 นาทีเองตรงนั้นอ่ะนิดเดียวเอง
จับติดกัน อย่างนั้นแหละโอเค
จริงไม่ต้องซ้อมก็ได้นะเอาเลยดีกว่าจะได้เสร็จ
ตอนตีก่อนแล้วพวกเราก็ไอตอนซ้อมเนี่ยมันดี
ขาคู่กันเลยลูก
นั่นแหละมันจะเก่งไง
โอ้นุ๊กทำเสร็จ
ดีมาก
ไวมาก
ไหมครับซ้อมไหมครับ
เอาจริงแล้ว
ตีเลยพี่ตีเลยตีเลยตีเข้า
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ
เอาไงเขายังไม่จับเวลา
โอ้โห แรงพี่แรงพี่
เอาลูกเดียวเหรอ
ลูกเดียวพี่
โอเคไป พี่หนึ่งไปอยู่หลังโตพี่หนึ่งอยู่หลังโตหน่อย
แล้วผมจะเข้าไปเก็บยังไง
แต่อย่าอม ไปจำไว้ ได้แล้วได้แล้ว
กติกานะคะแบ่งผู้เล่นเป็นสองกลุ่มเท่าๆกัน กลุ่มที่หนึ่งช่วยกันแต่งกลอนที่มีคำต่อไปนี้อยู่ในบท พวกเราสามัคคีสนุกความสุขเป้าหมายชัยชนะ กลุ่มที่สองช่วยกันวาดรูปให้เข้ากับบทกลอน หรือที่สร้างสรรค์ตามข้อตกลง แบ่งเป็นสองกลุ่มเท่าๆกันค่ะแบ่งเป็นสองกลุ่มก่อน
ตึงๆนะครับอาจารย์ห้ามแตกนะครับ ถ้าไม่แตกเริ่มใหม่ได้นะครับ ถ้าไม่แตกเริ่มใหม่ได้นะครับ ไปแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้ายืนแล้วห้ามขยับแล้วนะครับ ไปแล้วหนึ่งครับหนึ่งด่านผ่านไปแล้ว ด่านที่สอง เยี่ยมมากครับ
เหนียวแล้วเหนียวแล้ว
เริ่มครับ มาแล้วเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก สวยมากครับผม
สองสาม
เยี่ยมมากครับ ลุกละหน้าแล้วสู่หน้าส่งมาแล้วยิง
ไม่ต้องย้อน
ถ้าไม่ยิงถ้ายิง8 คะแนนนะครับ
ยิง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 ไปก่อนยิงไปก่อนเลย
ยิงไปแล้ว8 คะแนนยอดจริง สุดยอดจริงๆครับทีนี้ สุดยอดจริงๆครับ
หนึ่งสองสาม
แล้วยิงไม่ยิง ง่ายมากๆยิงง่ายมากๆเลย
สอง
ไม่แตกเริ่มใหม่ครับไม่แตกเริ่มใหม่ใจเย็นครับใจเย็น
หนึ่งสองสาม
ไม่แตกไม่แตกโอ้โห
หนังเหนียวหนังเหนียวหนังเหนียว
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
หนึ่งสองสาม
ผ้าไว้
หนึ่งสองสาม
ใส่ก้อยด้วย
ให้หลุดนะ
ยิงเลยยิงยิงยิงไม่ยิงยิงเลยเดี๋ยวยิง
เอาไปเอาไป
แตกได้เลยทีนี้ยังไม่แตกเลยเนี่ย
ลง ลงไปถามแล้ว
มีเล่นของแล้วนะครับตอนนี้เล่นของแล้ว
นี่
ของด้วยถึงหน้า
ย้อนกลับมา
ย้อนกลับมาย้อนกลับจะเอาเบิ้ลนะครับย้อนจะเอาเบิ้ล
เขาวินใจเย็นนะเขาวินนะ
เอาแล้วส่งไปแล้ว
ขยับมาอยู่ตรงนี้ ยอด เข้าดีมาก
ระวังนะครับข้างหน้าหลุมแล้วครับ
ข้างหน้าลง
ทิมยัง
ห้ามพูดนะครับห้ามพูดนะครับพูดตัดคะแนนนะครับ ลูด ได้ครับกินล้นได้แล้วนะครับ เอาได้แล้วครับได้แล้วครับลูกที่สามนะครับลูกที่สามเมื่อกี้แทงไปแล้วสองลูกนะครับลูกที่สามมาด้านนี้ครับมาด้านนี้ครับ
ไปที่เดิม
ลูกเดียวพอลูกเดียวพอ
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
แบ่งผู้เล่นเป็นสองกลุ่มเท่าๆกันกลุ่มที่หนึ่งช่วยกันแต่งกลอนที่มีคำต่อไปนี้อยู่ในบทกลอนด้วย พวกเราสามัคคีสนุกความสุขเป้าหมายชัยชนะ
สบาย
กลุ่มที่สองช่วยกันวาดรูปให้เข้ากับบทกลอนหรือรูปที่สร้างสรรค์ตามข้อตกลงของกลุ่มโดยแต่ละคนต้องมีส่วนในการแต่งแต้มสีสันด้วย
โอเค
ทำอะไรดีวะ
เริ่ม
แต่งกลอนเหรอ
เอา
แบ่งเป็นสองกลุ่ม
ขอไว้ดูได้ไหม
ได้ครับเนี่ยเอาเลยครับเนี่ยเอาจากกล้องมา
อ้าวอาจารย์เมย์แต่วัดคนในสามัคคีอ่ะคนละคนจับมือกัน
เอาไหม
เอาอะไรสีอะไร
อะไรสีอะไรสี
มีสามัคคี
อาจารย์แต่งไป
พวกเรา
ก็พวกเราจับมือจับมือ
เอากรสีอะพี่อย่างกรสีมันยาก
ต้องมีแปะมือกันด้วย เฮ้ยทำไมมีนี่วะ ตรงกลางอะไรครับห่วงเรียกว่าห่วงไอ้ ห่วงไอ้โอลิมปิกเกมมาห้าห่วงอ่ะใครไม่ได้วาดบ้าง มาให้คนเดียวเดียว
เป็นห่วง
ห่วงโอลิมปิกข้างบนสองห่วงข้างล่างสามห่วงเธอว่า
พวกเรามาที่นี่
มีความสามัคคี
สามัคคี
มีความสามัคคี
รู้รักสามัคคี
มันจะมีสามห่วงนะโอลิมปิกอ่ะ
นี่ครับฮูลาฮูป
พอป่ะ
เล่นเกมแสนสนุก
มีมืออีกข้างหนึ่งนี่อันนี้เป็นพระอาทิตย์ส่องแสงสว่าง
เกมแสนสนุก
มันไม่คล้องกับแต่อีเลยนะเนี่ย เฮ้ยยิ้มปากมาเลย
เป้าหมายอ่ะ
บรรลุเป้าหมาย
ไม่ละเนี่ยยิ้มแล้ว
ยิ้มอ่ะ ชัยชนะมีถ้วยด้วยมีถ้วยมีถ้วยใครว่าถ้วยเป็นบ้าง
ครบแล้ว
ว่า
เรามาที่นี่ลูกรักสามัคคีล้วนมีความสุขเล่นเกมแสนสนุกบรรลุเป้าหมายเพื่อคว้าชัยชนะ
ชนะอันนี้คือชัยชนะ
เป็นตัวอะไรไปแล้ว
หัวใจสีแดงหัวใจสีแดงโอเค
ใส่หัวใจสีแดง
โน่นกำลังวาดอยู่ หัวใจนะไม่ใช่ตับหมู
เห็นไหมว่าตับหัวยังสวยขนาดนี้
โอ้โหเหมือนหัวใจ ดูหน้าเจสสิก้าดิมีความสุข
วาดเสืออาจารย์สมชายสองใจ
5 นาทีนะครับ
เฮ้ย
มันหมดไปอ่ะโกงปะเนี่ย
ต้องสามโบก
อะไรสองใจ
หัวใจของอาจารย์เหมือนหัวใจได้ที่หนึ่งไหมอ่ะ
ได้
โอเค วัดเข้ามาก่อน อามิตาพุทธ ครับเจอได้
ไปทางนี้ไปทางนี้ หัวเปิดหมดแล้ว
ใครข้ามหัวเมตร
อ้าวมาแล้ว ไม่ยากไม่ยาก
มีพระมีองค์กระเด็นกระดอนทั้งหมดไม่เป็นไร
พอยังครับ
เอาผ้าใบมาด้วยผ้าใบมาด้วย
อาจารย์นิมิตครับ
คนละลูก
จนกว่าจะเข้านะครับ ระวังระวังพี่ระวังโดน
ไอ้ลูกกอล์ฟมันจะโดนหัว
ใช่ใช่
ยังไง
โดนเอาไว้ก่อน
วางลงหัวใช่ไหม
ไม่เอาเจ๊ง
ต้องมีคนตั้งลูกให้หน่อย ตั้งลูกให้หน่อย
ใจเย็นครับ
ตั้งลูกให้หน่อยตั้งลูกให้หน่อยจะได้เร็ว
โอเค อย่าเข้านี่ครับโกอยู่นี่ครับโกอยู่นี่โกอยู่นี่ครับโกอยู่นี่ครับโก โกอยู่นี่ครับ
เลื่อนโกมาตรงนี้
โกอยู่นี่ครับ
ช็อตแทงเป๊ะอาจารย์หน้านิ่งๆอาจารย์ตาอยู่ที่ลูกครับตาอยู่อะไรวะตาอยู่ที่ลูกอาจารย์
7 นาทีแล้วอาจารย์7 นาทีแล้ว
น้องแรงเต็มที่น้อง น้องแรงอีก โอ้โหมันไม่เหมือนบอลนะชาติตั้งชาติแต่มึงอะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับเร็วครับ มาทางซ้ายมาทางซ้ายครับตีแล้วมาทางนี้ครับตีมาทางซ้ายมา
หันไปทางนู้นได้ไหม
แล้วแต่ครับ
ไม้ถนัดเลยครับ
ซ้ายขวาขวาตามสบายครับ